ตอนนี้ทั้ง IT และ Digital เนี่ยมันเป็น tools ที่ differentiate แบงก์ต่างๆ ออกจากกันนะครับแล้วก็เป็น tools ในการสร้าง revenue stream ใหม่ๆ การ develop IT กับ Digital เนี่ยถ้าจะให้ยั่งยืนมันคือต้องมี business case ไม่ใช่ว่าพัฒนาเพื่อให้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดหรือแพงที่สุด ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับคนรุ่นใหม่ผมมั่นใจว่าคนเนี่ยต้องการที่จะทำงานเป็นอิสระ empowerment ให้กับเขาสามารถ make decision ใน level หนึ่งได้ ดังนั้นเนี่ยในแง่ของ Krungsri เนี่ยตรง IT และ Digital เรามี direction ที่ชัดเจน เราจะสื่อความชัดเจนว่าอะไรที่เราจะไป ในอดีตเนี่ยการใช้เทคโนโลยีหรือว่าทีมของ IT เนี่ยเราจะมองเหมือนเป็น support unit เป็น back office ซะส่วนใหญ่ ตอนนี้ทั้ง IT และ Digital เนี่ยมันเป็น tools ที่ differentiate แบงก์ต่างๆ ออกจากกันนะครับ แล้วก็เป็น tools ในการสร้าง revenue stream ใหม่ๆ ดังนั้นเนี่ยณตอนนี้มันจะกลายมาเป็น business มากยิ่งขึ้น วิธีการ manage วิธีการวัด performance วิธีการพัฒนาคนเนี่ยจะมองไปทาง business มากยิ่งขึ้น มันมี pain point ต่างๆ ที่ลูกค้าหลาย ๆ คนเนี่ยเจออยู่นะครับ เวลาที่เราจะแลก exchange เนี่ย เดี๋ยวนี้เราเข้าไปที่ mobile แล้วก็สามารถแลก exchange ได้เลย ไม่ว่าเป็นวันหยุดหรือวันธรรมดา ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเวลาที่เราจะแลกเงินโอนเงินไปให้ลูกเรียนต่างประเทศเนี่ยต้องไปที่สาขา นอกจากเรื่องของราคาแล้ว ก็จะเป็นเรื่องของเวลาที่ไม่สะดวก อนาคตอย่างเช่น CBDC Central Bank Digital Currency ถ้าเกิดเราสามารถนำมาใช้ในอนาคตเนี่ยมันสามารถลดขั้นตอนลดเงื่อนไขต่างๆ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น มันมีปัญหาเยอะๆนะตอนที่ consumer สั่งซื้อของจาก Facebook สั่งซื้อของจากร้านค้าต่างๆ ใน Line แทนที่จะได้ mobile phone กลับได้ก้อนหินอะไรเงี้ยไอ้เรื่องของการใช้ CBDC ในอนาคตเราอาจจะใช้เงื่อนไขการจ่ายเป็นการควบคุม make sure ว่า consumer ได้รับของที่ถูกต้องแล้วค่อยจ่ายเงิน สิ่งเหล่านี้มันสามารถทำได้ทำให้ process ต่างๆ ในการซื้อขายของของ consumer เนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ในช่วงหลังเนี่ยโดยเฉพาะ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย IT มีความสำคัญค่อนข้างเยอะมาก โดยระบบต่างๆ ที่เราให้ service ลูกค้านะครับ Product ต่างๆเนี่ยเทรนด์เนี่ยมันจะเน้นมา IT ค่อนข้างเยอะ Behavior ของคนเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะฮะแทนที่จะไปสาขาก็มาโอนเงินออนไลน์มากขึ้น อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเห็นทั้งในสื่อเองนะฮะและจำนวน transaction หลังบ้านที่เราเห็นเองเนี่ยมันก็สื่อมาในแนวเดียวกัน หลังๆเนี่ย business ก็ align กับ IT มากขึ้นนะฮะเข้าใจว่า business เองเนี่ยการจะเดินต่อไปได้เนี่ยก็ต้องพึ่ง IT ถึงจะแข่งขันนะฮะในตลาดได้นะครับ
MUFG เนี่ยถือว่าเป็นแบงก์ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเกิดเทียบระดับโลกแล้วก็อยู่ใน top 10 นะฮะดังนั้นเนี่ยไอ้การที่เขามีสาขาครอบคลุมทั่วโลก แล้วก็มีฐานลูกค้าทั่วโลกเนี่ยมันทำให้การ develop use case ของการใช้ดิจิทัลและ IT เนี่ยมันสามารถ apply ได้ทั่วถึงยิ่งขึ้น รวมถึงการที่เขามี partner ต่างๆ ทั่วโลกนะฮะมันสามารถที่จะ leverage ซึ่งกันและกัน การ develop IT กับ Digital เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าจะให้ยั่งยืนมันคือต้องมี business case นะครับต้องมีผลทางธุรกิจด้วย ไม่ใช่ว่าพัฒนาเพื่อให้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดหรือแพงที่สุด แต่เป็นพัฒนาเทคโนโลยีที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยนำไปใช้ได้มากที่สุด ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อเรามีเครือข่ายมาก มีฐานลูกค้ามาก การพัฒนา IT และดิจิทัลเนี่ยมันสามารถที่จะนำไปใช้กับลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น
อย่างแรกเลยอะค่ะสิ่งที่ partner bring to the table นะคะ ก็ ไอเดียใหม่ๆนะคะกับ solution ที่เขามีนะคะแล้วเราก็มี Krungsri Innovation Center เนี่ยช่วย shape หรือ sharpen ไอเดียพวกนั้นนะคะ อย่างที่สองเนี่ยที่เรา work กันกับ partner คือเขามี skill set partner ที่เรา partner with หรือ invest นะคะที่เขา work on blockchain technology เขาก็จะมี skill มี experience ตรงนี้แหละที่ทาง Krungsri เนี่ยเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ เราเรียกกันว่าเอามาเป็น solution jump start นะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้อง build เอง อันที่3มันจะเป็นลักษณะที่ว่าเราเรียนรู้จากการทำงานของเขาด้วยว่า partner บางเจ้าเนี่ยเขา successful เนี่ยเขามี chemistry อะไร เขามี skill ยังไง เขามีการทำงานยังไง organization แบบไหน แล้วบางอย่างตรงนั้นเนี่ยเราสามารถจะดึงเอามา แล้วก็มาดูซิว่าเออถ้าเกิด Krungsri อยากจะ collaborate กับ partner อย่างเงี้ยเพื่อเราจะได้ innovate แล้วก็มี product ใหม่ๆ ที่เราจะได้ go to market ได้ไวขึ้น เราก็จะเริ่ม unlock หลาย ๆ เทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็เอามา integrate เข้ากับ Krungsri Mobile Application หรือ Web Application ให้ลูกค้าทั่วไปเนี่ยใช้ได้มากขึ้นกว่าเดิม AI ML ที่เราใช้ก็คือ Chatbot ตอนนี้ Contact Center ของเราเนี่ยใช้ Chatbot หมด เรามีทีมที่ทำเกี่ยวเรื่อง Chatbot เลย แล้วก็train bot ต่างๆ เพื่อเราจะได้เอาตรงนั้นเนี่ยมาให้ลูกค้าให้ได้ทำธุรกรรมได้สะดวกขึ้นกว่าเดิม ก็คือจริง ๆ มันมีหลายเทคโนโลยีมาก ซึ่งตอนนี้เรากำลัง pilot แล้วเดี๋ยวเราจะ integrate หลาย ๆ solution เข้าด้วยกัน ก็ดูซิว่าเออเทคโนโลยีไหนเนี่ยมัน work ที่สุดสำหรับเขา เพราะฉะนั้นตอนนี้ทีมกำลัง pilot นะคะ แล้วก็ work กันกับ partner อยู่ เพื่อจะ prototype solution ออกมา แต่ for sure anything related to blockchain technology พวกเว็บ 3.0 พวก Metaverse AR AR แล้วก็ IoT โดยเฉพาะ everyday life ที่เราแบบอยู่ every single day อะค่ะ ตรงนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มดูแล้วก็ invest ต่อไป
เราก็อยู่คู่กับสังคมไทยมานานพอสมควร แต่ไม่กี่ปีหลังเนี่ยเราเริ่มหันมา transform มากขึ้น เราเน้นเรื่องการ digitalize modernize IT ของเราให้มันทันสมัยมากขึ้น ออก product ใหม่ๆ ให้ตอบสนองกับความต้องการของตลาดมากขึ้น เรื่อง turnaround time ก็เป็นสิ่งสำคัญ โดยที่เราจะโฟกัสเนี่ยภาพรวมเนี่ยจะอยู่ที่ 3P people process แล้วก็ product จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะฮะ people เองเนี่ยก็คือเราจะเน้นเรื่องคน เรื่อง skill resource เรื่องการ groom คน เรื่องการ attract talent นะฮะเรื่องการ retain talent ให้อยู่กับเรา อันที่ 2 คือ process นะครับ อันนี้เนี่ยเป็น area หนึ่งที่เราต้อง streamline คนถ้าเกิดเข้ามาแล้วเนี่ยเจอ process ที่มันเยินเยอะเนี่ยก็รับไม่ได้ พนักงานเราเองเนี่ย talent ที่เข้ามาจอยเราเนี่ยก็จะอยู่ไม่ไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องปรับเพื่อเอื้อในการ retain คนด้วย แล้ว P สุดท้ายก็คือ product หรือเทคโนโลยีที่เราเอาเข้ามาใช้ เรื่องของ product เนี่ยสิ่งที่เห็นชัดเจนในปีหลังๆเนี่ยคือเราจะเน้นเรื่องการ transformation เอา product ใหม่ๆเข้ามาใช้ เอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ทำให้งานมัน automate มากขึ้น เราตอบสนองได้เร็วมากขึ้นกับฝั่งธุรกิจ รวมถึง area อื่นๆด้วยนะฮะแต่ tool อะไรที่เราเห็นว่าเอาเข้ามาแล้วเนี่ยจะทำให้พนักงานทำงานได้ง่ายขึ้นเนี่ยเราก็จะพยายามดึงเข้ามาใช้
ถ้าเกิดดู culture ของธนาคาร Krungsri เนี่ยผมคิดว่าเป็น culture ที่ค่อนข้างจะ open นะครับเป็น culture ที่เปิดรับความคิดใหม่ๆ ค่อนข้างเป็นลักษณะของการ coaching มากกว่า คือสิ่งที่ผมพยายามสร้างเราพยายามทำให้การทำงานเนี่ยมีการ delegation authority ลงไป empower คนทำงาน แต่การที่จะทำแบบนั้นได้เนี่ยมันต้องมี direction ที่ชัดเจน การที่มี direction ที่ชัดเจนแล้วเนี่ยมันจะสามารถทำให้คนเราเนี่ยสามารถทำได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องกลับมาเช็ค direction กัน ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับคนรุ่นใหม่ผมมั่นใจว่าคนเนี่ยต้องการที่จะทำงานเป็นอิสระ empowerment ให้กับเขาสามารถ make decision ใน level หนึ่งได้ ดังนั้นเนี่ยในแง่ของ Krungsri เนี่ยตรง IT Digital เรามี direction ที่ชัดเจน เราจะสื่อความชัดเจนว่าอะไรที่เราจะไป